สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว ผัก กรอบ ผักอบกรอบ เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เราสั่ง หลังจากที่เราสั่งมากับน้องคนหนึ่งนะคะ อันนี้ถุงละยี่สิบห้าบาทนะคะ มี เราสั่งมาหนึ่งร้อยบาทได้สี่ถุง ดูนะดูนะมันมีอะไรบ้าง แล้วน่าจะเอามาดูถุงนี้มันจะเพิ่งแกะ ให้ฉันรีวิวก่อน ดูนะคะมีอะไรบ้าง
จับกล้องทำไม
มีแครอท มีกระเจี๊ยบ มีขนุนกล้วย แครอท แครอทอะไรแล้ว เผือก แรดิช อะไรต่างๆนานา เดี๋ยวจะมาชิม เดี๋ยวจะมาชิมนะคะ ไหนนะเต็มชิมอะไรบ้างอะไร เดี๋ยวเราต้องชิมอะไรที่เราไม่เคยกิน โอ้ย อันนี้ อันนี้คือ อะไร มันม่วงเหรอ
ไม่รู้แต่แม่ว่า
อืม กรอบ ดูแต่ว่าออกแข็ง เราจะไม่ขอชิมกระเจี๊ยบกับ อันนี้กระเจี๊ยบน้อย กระเจี๊ยบน้อยนะคะ กล้องอยู่ไหนวะ
แม่มีนี่ด้วยมีมะระด้วยนะ เดี๋ยวลองชิมหน่อย
แล้วก็ อืม หอมด้วย ตอนนี้กำลังแย่งกันนะคะ ตอนนี้กำลังแย่งกันนะคะ มีกระเจี๊ยบแล้วก็มี แม่อยากชิม อันนี้ดู แครอทแครอทนะคะ อืม กรอบแซ่บ แต่ว่าเขาใส่เกลือไหม
หืม
ไม่ได้ใส่เนาะ อันนี้เผือก เผือกเราก็เคยกินอยู่ แม่อยากกินแบบ แม่อยากกินแบบว่ากีวีอะไรเงี้ย แต่แบรนด์นี้ไม่น่าจะมี กรอบอยู่นะคะ แต่ว่า
เออแม่เต็มแกะได้ไหม
เดี๋ยวรอดูอีกเจ้าหนึ่ง เราสั่งมาหลายเจ้า หืม
เต็มอันนี้เต็มแกะได้ไหม
จะกินอะไร จะเลือกกินอะไร
กล้วย
<laughs> จะเลือกกินแต่กล้วย ให้แม่ชิมบ้างดิ
โอเคนะแกะนะ
ได้แกะเลย แต่ว่าอันนี้ของมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ อันนี้กล้วย แล้วก็มากล้วยอร่อยสุดอะ
เออจริง
อยากลองชิมขนมขนุนดู อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ขนุนหรือเปล่า นี่น่าจะเป็นมัน อืม มันเป็นขนม มันเป็นขนมลดน้ำหนักได้เลยนะทุกคน ไม่มีเกลือ ขนุน ขนุน ขนุน
ก็จะมีขนมเยอะเลย
ขนุนอร่อย แต่ว่า ขนุนเรากินบ่อยอยู่ มันมีแบบ ตามตลาดอินโดจีน
อันนี้คืออะไรเนี่ยแม่อันนี้เป็นมะระบด แกเนี่ยแกะด้วย
แล้วก็มี กระเจี๊ยบ ขนุนคือหอมขนุนมาก ส่วนกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบมันเฉยๆเลยเนาะ โอเค อร่อยมากค่ะ บ๊ายบาย